ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow EU และฝรั่งเศสหันหน้าพึ่งจีนยุติสงครามยูเครน ซาอุและอิหร่านฟื้นสัมพันธ์เตรียมเปิดสถานทูตกันอีกครั้ง เผาร้านโปรดผู้นำฝรั่งเศสประท้วงขยายอายุเกษียณ IMF เตือนแนวโน้มเศรษฐกิจโลกโตต่ำสุดรอบ 30 ปี หญิงสู้ชีวิตติดท็อป 10 เศรษฐินีฟลอปส์ EU และฝรั่งเศสหันหน้าพึ่งจีนยุติสงครามยูเครน ออร์ซูลา ฟอนแดร์ไลเอินประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเปิดเผยว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนหวังว่ารัสเซียกับยูเครนจะจัดการเจรจาสันติภาพโดยเร็วที่สุด หลังจากเธอและประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสเยือนจีนและขอให้จีนช่วยเกลี้ยกล่อมรัสเซียกรณีบุกยูเครน อีกทั้งผู้นำจีนยังย้ำว่าพร้อมพูดคุยกับประธานาธิบดียูเครนเมื่อโอกาสอำนวย มาครงระบุว่าตะวันตกต้องเข้าหาจีนเพื่อให้ช่วยยุติวิกฤตและป้องกันความตึงเครียดขยายวงกว้าง เนื่องจากอาจนำไปสู่การแบ่งขั้วของมหาอำนาจในโลกเขาตระหนักดีว่าสามารถพึ่งพาจีนให้ช่วยพูดกับรัสเซียและพาทุกคนมานั่งโต๊ะเจรจาได้ ทั้งนี้จีนเคยเสนอแผนสันติภาพที่เรียกร้องให้รัสเซียกับยูเครนค่อยๆลดความรุนแรงจนนำไปสู่การหยุดยิงแต่ตะวันตกมองข้ามแผนนี้ ซาอุและอิหร่านฟื้นสัมพันธ์เตรียมเปิดสถานทูตกันอีกครั้ง รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบียและอิหร่านพบปะกันที่กรุงปักกิ่งเพื่อหารือรายละเอียดในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์หลังจากทั้งสองประเทศซึ่งเป็นอริและตัดสัมพันธ์ทางการทูตกันเมื่อปี 2559 ตกลงจะฟื้นฟูความสัมพันธ์โดยมีจีนทำหน้าที่คนกลาง การพบปะกันครั้งนี้นับเป็นการพบปะระดับสูงสุดในรอบกว่า 7 ปีโดยฮอสเซน อามี อับดุลลอฮิยอนรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านและเจ้าชายไฟซอลบินฟาฮานอัลซาอุดรัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้ลงนามเปิดสถานทูตและสถานกงสุลระหว่างกันทั้งยังตกลงหาลู่ทางขยายความร่วมมือรวมถึงการกลับมาเปิดเที่ยวบินและไปมาหาสู่กันทั้งในระดับคณะเจ้าหน้าที่และภาคเอกชน มีการมองว่าการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นชัยชนะทางการทูตของจีนในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งถูกมองมานานว่าเป็นเขตที่อยู่ใต้อิทธิพลของสหรัฐ เผาร้านโปรดผู้นำฝรั่งเศสประท้วงขยายอายุเกษียณ ผู้ประท้วงฝรั่งเศสจุดไฟบริเวณกันศาสตร์ภัตตาคารที่เป็นร้านโปรดของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครง พร้อมขว้างปากระจกหน้าต่างระหว่างการประท้วงที่ยืดเยื้อเป็นครั้งที่ 11 เพื่อแสดงความไม่พอใจในการปฏิรูประบบบำนาญซึ่งขยายอายุเกษียณจาก 62 เป็น 64 ปี การประท้วงมีขึ้นหลังจากการเจรจาระหว่างสหภาพแรงงานกับรัฐบาลล้มเหลวลงเมื่อวันพุธที่ 5 เมษายนและรัฐบาลตำหนิว่าสหภาพไม่ยอมประนีประนอม นอกจากกรุงปารีสแล้วยังมีเหตุประท้วงรุนแรงในเมืองอื่นจนตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาและมีการควบคุมตัวผู้ประท้วง 111 คนตำรวจบาดเจ็บ 154 คน แม้จำนวนผู้ประท้วงทั่วประเทศลดลงอยู่ที่ประมาณ 570,000 คนแต่บรรดาสหภาพแรงงานเรียกร้องให้ออกมาประท้วงครั้งต่อไปในวันที่ 13 เมษายน IMF เตือนแนวโน้มเศรษฐกิจโลกโตต่ำสุดรอบ 30 ปี คริสตาลีนากอเกียวากรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF คาดหมายว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะโตไม่ถึง3% ในปีนี้จาก3.4% เมื่อปีที่แล้วและคาดว่าเศรษฐกิจจะทรงตัวอยู่ที่3% ในช่วง 5 ปีข้างหน้านับเป็นตัวเลขคาดการณ์การเติบโตระยะกลางที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี 2533 พร้อมแสดงความกังวลว่าการชะลอตัวนี้อาจส่งผลกระทบเป็นพิเศษต่อประเทศรายได้น้อยเพราะเสี่ยงทำให้ประชาชนหิวโหยและยากจนมากขึ้น นอกจากนี้การที่แบงก์ชาติประเทศต่างๆแห่ขึ้นดอกเบี้ยประกอบกับการที่ธนาคารหลายแห่งล้มละลายและปัญหาทางการเมืองก็กำลังบั่นทอนเสถียรภาพในโลกการเงินด้วย ขณะที่วิกฤตหนี้สินในประเทศกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่ทำให้ประเทศเหล่านี้โตได้ยากเพราะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น หญิงสู้ชีวิตติดท็อป 10 เศรษฐินีฟลอปส์ นับเป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีที่สตรีซึ่งสร้างฐานะด้วยน้ำมือของตัวเองเข้ามาติดท็อป 10 เศรษฐินีโลกจากการจัดอันดับของ Forbes ประจำปี 2566 ซึ่งโดยรวมแล้วมีสตรีที่รวยถึงขั้นเศรษฐินีพันล้านจำนวน 337 คนเพิ่มขึ้นจาก 327 คนเมื่อปีที่แล้วโดยสตรีที่ครองตำแหน่งรวยสุด 3 ปีติดต่อกันคือฟรองซัวเบตองกูเมเยอร์สทายาทลอรีออลผู้มีสินทรัพย์ 8,500 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ราฟาเอล อาปอนเตเดียมอนขึ้นมาอยู่อันดับ 10 และเป็นสตรีที่สร้างฐานะด้วยตนเองคนแรกในรอบ 3 ปีที่ติดท็อป 10 ด้วยสินทรัพย์ 31,200 ล้านดอลลาร์ โดยเธอกับสามีกู้เงิน 200,000 ดอลลาร์ไปซื้อเรือลำหนึ่งเพื่อเริ่มต้นทำธุรกิจในปี 2513 จนปัจจุบันโตเป็นบริษัทเดินเรือใหญ่ที่สุดในโลก อปอนเตเดียมอนเป็นหนึ่งในสตรี 69 คนที่สร้างฐานะด้วยน้ำมือตัวเองจนติดอันดับเศรษฐินีพันล้านของ Forbes ซึ่งรวมถึงรีฮาน่าและคิมคาเดเชียน